หนึ่ง จักรวาลประกาศกลาง ไอจี หลังประเดิมเข้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนต่างคลายความกลัวและความกังวลของประชาชน เมื่อนักดนตรีโปรดิวเซอร์ดนตรีผู้กำกับดนตรี นักเรียบเรียงเพลงชาวไทยอย่างหนึ่งจักรวาลประกาศอินสตาแกรมขณะที่เข้ารับการฉีดวัคซีนแล้ว ต้องบอกเลยว่าสืบเนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม โดยสาเหตุสืบเนื่องจากหลายเดือนที่ผ่านมา ประชาชนนั้นใช้ชีวิตอย่างประมาทเพราะการ์ดตก เนื่องจากประชาชนส่วนมากเริ่มลดการสวมหน้ากากอนามัยในการเดินทางและกลับไปใช้ชีวิตปกติ จนในที่สุดเกิดการระบาดรอบใหม่ระลอกที่สาม เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนลุกลามมาจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะสามารถควบคุมได้ อีกทั้งยังมีผู้ป่วยและเสียชีวิตจำนวนมาก นำมาซึ่งการมาตรการการฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยงและประชาชนทั่วไป แต่ก็พบว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่กล้าไปฉีดวัคซีนเนื่องจากกลัวในเรื่องของผลข้างเคียง และล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนนั้นต่างคลายความกลัว เพราะความกังวลของประชาชน เมื่อนักดนตรีโปรดิวเซอร์ดนตรีผู้กำกับดนตรีนักเรียบเรียงเพลงชาวไทยอย่างหนึ่งจักรวาล ประกาศอินสตาแกรมได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว โดยหนึ่งได้ระบุข้อความเข็มแรกแล้วจ้า แฮชแท็กปลอดภัยไว้ก่อน